วันนี้พี่หมีฮะจะพาขึ้นเอเวอเรสต์ด้วย ทางลักษณะเส้นทางทางข้างนอกจะเป็นหินลอยอย่างนี้ รถเป็นไรฮะ
รถไม่ได้เป็นอะไรหรอกครับแค่เปลี่ยนเป็นจานเล็ก อะไรนะ
ห้องจีน
อ๋อ โอ้ข้างบนเป็นทางขึ้นแล้วนี่
ใช่ครับ พี่ใหญ่ยังนึกถึงรถเล็กอยู่ไหม
รถใหญ่มาดีแล้ว
ผมถึงบอกว่าพี่ต้องเปลี่ยนรถมาถึงจะสนุกดูสิ
ข้างหน้านี่เขาขึ้นไม่ไหวหรือยังไง
มันชันแล้วมันหินมันลอยฮะ บางคนก็แรงและ นี่ขนาดล้อโตนะ
เดี๋ยวดูที่เราจะขึ้นได้ไหมเนี่ย
เราได้เรามีกำลังแรงเราเหลือ
ไปครับไปครับ ไปครับพี่หนึ่งผมตัวหน้าหน่อยพี่ ตามไปครับโอ้โห
เป็นไงเฮีย เหนื่อยไหม
เดี๋ยวไปจ้ะค่อยๆไปจ้ะพี่
ฟรีดี Control ยากเลยนะพี่นะ
อันนี้เหรอ
อย่างเงี้ยนะครับเราเข้ามาอุโมงค์ที่2แล้วนะฮะ ตอนนี้ก็จะมีพี่เจ้าหน้าที่ขับนำอยู่ บรรยากาศภายในถ้ำนะ มันขึ้นแล้วก็ต้องลงทางนี้ใช่ไหมครับพี่
ลงทางเดิมครับ
อ๋อแต่ไม่ชันมาก
ไม่ชันครับไม่ชัน
ทำไม
ลงทางเดิมก็ลงทางนี้
ทำไมถึงชื่อยอดเอเวอเรสต์ครับ
ก็ ถ้าขึ้นไปเห็นนะมันจะเป็นกองหินยอดเขามันขึ้นยาก
อ่า อ๋อยอดเขามันขึ้นยาก
ใช่
อ๋อเลยชื่อเอเวอเรสต์
แต่ข้างบนเนี่ยเขาถ่ายโฆษณาเยอะ
อ่าฮะ
อันนี้ก็โฆษณาฟอร์ดเอเวอเรสต์เนี่ย
อ๋อมันก็เลยกลายเป็นเอเวอเรสต์
เอเวอเรสต์ด้วยเพราะ
อืม
มันเป็นมาก่อนหรือฟอร์ดมาถ่ายก่อน
มันเป็นไม่มันเป็นจังหวะบังเอิญ
อ๋อจังหวะมาคล้องกันพอดี
อ๋อ
เขาเรียกเขาขึ้นไปสำรวจอะมันลำบากเขาก็เลยบอกว่าเหมือนเขายอดเขาเอเวอเรสต์
ครับ
อ๋อก็เลยแล้วก็ฟอร์ดก็
อ๋อ
เขาก็มา
เป็นเอเวอเรสต์ด้วย
มาพอดี
เขาเอเวอเรสต์
โอ้ก็เลยเอาเอเวอเรสต์ของเราเลย
อ๋อ
สุดยอดอ่ะ
มันมีที่มามันมีที่มา
มันมีที่มาแล้วที่ไปอ่ะพี่
ไม่ยังไม่มี
ที่ไปก็เนี่ยกำลังจะไปขึ้นไปแล้วเนี่ย นะฮะ ขณะนี้นะฮะ ก็เตรียมตัวขึ้นยอดเขาเอเวอเรสต์กันนะครับ นี่บรรยากาศ เดี๋ยวขึ้นไปบนยอดเขาเอเวอเรสต์กัน นี่พี่พักดื่มน้ำมันอยู่นะฮะ โอเค ไปต่อไปต่อ ปั่นไม่ได้เลยนะฮะเนี่ย
ใช่ครับ เพราะว่าดินมันร่วน
ใช่
ล้อมันฟรีเลย
นี่ขนาดยางหนาวมาเลยยังไม่อยู่
ใช่
อันนี้ อุโมงค์ปากทางขึ้นยอดเขาเอเวอเรสต์นะครับ อันนี้ ที่เจ้าหน้าที่พามา เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ คุ้มค่าการรอคอย เข็นขึ้นมาแล้วฮะ โอ้ย เข็นกันนิ่มมากๆเลย
โอ้อันนี้แบบ ไม่ใช่เสือภูเขาครับผมอันนี้เป็นเสือเข็น
<laughs>
เข็นอย่างเดียว
นี่ไฟฟ้าขึ้นก็ไปขึ้นอยู่ห้อง
อ๋อนี่รอด
หินมันร่วนมาก
เออ
โอ้เอา
อะไร
ถ่ายดิ
หน้าถ้ำ คุ้มค่าอุตส่าห์ขับมาจากลาดปลาเค้า
ครับผม
หายคุ้มเลยวันนี้ <laughs> ขับกลับดีๆนะระวังหลับในนะขากลับเส้นตรงยาวเยอะ
อ๋อ โหนี่พัดลมด้วย
พี่เขาถ่ายให้หน่อย
อ่าฮะมันเป็นไฟครับพี่ มาแล้วนะครับเรา ตอนนี้เรามาอยู่ปากถ้ำแล้วนะฮะ บรรยากาศ นี่พี่ที่มารอกัน เอาให้ไวกว่านี้อีกให้ไวกว่านี้อีก <laughs> ฮึบเอ้ยระวังพี่ ฮึบ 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 โอเคแจ๋วโหแรงเหลือคนนี้
ปีน
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยนะครับโอ้
มา1 ถึง 2ครับผม
เป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหมครับ
สุดยอดครับผม
โอ้ยเข็นกันเงียบเลยแต่ละคน <laughs> สุดยอด เป็นไงพี่โอ๊ยังไหวนะครับ
ได้เรื่อยๆพี่เพชร
สุดยอดสุดยอด
นะเข็นได้เรื่อย
จะถึงปากทางเข้าเราข้างในร่มครับ รอข้างในก่อน อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
ๆแล้วแรง
แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว พี่ทิพย์ไม่ปั่นขึ้นเหรอครับ
โอ้พี่ไม่ไหวค่ะ พี่ถนัดแต่โค้กกับสาก
โอ้ขาแรงอย่างนี้บอกไม่ไหวได้ไงเนี่ย
ใครเห็นพี่โมบ้าง
อยู่ข้างหน้าครับอยู่ข้างหน้า อยู่หน้าสุดเลย
ไหวไหม
ไฟน้องขาดข้างนึงนะพี่ข้างซ้าย
เดี๋ยวกระเป๋าเปิดอ่ะ ขวากระเป๋าเปิดตังค์หล่น เอาอยู่แล้ว ผมนี่แม่ง
ปั่นไปแล้วพี่โอ๊คเอาATV มาหรือมอไซค์ ไปพี่ทิพย์ไป
ครับ
สวยจอดตรงแสงอ่ะ
ข้างในสวยมากเลยครับข้างในสวยมากเลย ขึ้นไป ไป เป็นไงจริงไหม แต่ว่า เอ้า อะไรวะ โอ้โห เดี๋ยวมาเร็วมาเร็วไม่ต้องรอไม่ต้องรอไม่ต้องรอ ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
หนูลงจากรถไม่ได้
จักรยานเนี่ยเอา ไม่ได้นะตอนลงไงเดี๋ยวสไลด์ลงเลย พี่เทพ
ผมกี้ตอนปั่นไม่ถ่ายอ่ะ
โอ้ ถึงแล้ว
เข็นกันสนุกเลยโอ้ย อันนี้ บรรยากาศนะครับยอดเขาเอเวอเรสต์ นี่คือบรรยากาศ อันนี้คือบริเวณข้างบนหินก็จะเป็นหินลอยนะฮะ ยอดเขาเอเวอเรสต์ อุโมงค์ดร.ผลกลีบบัว เนี่ยบรรยากาศข้างบน ค่อนข้างชันนะหินลอยปั่นก็ค่อนข้างล้อหมุนกันเป็นแถวๆฮะเลือกเข็นกันดีกว่า เนี่ยบรรยากาศข้างบน เนี่ย สวยงามมากครับ ละเดี๋ยวเราจะไปดูจุดชมวิวฮะยอดเขาเอเวอเรสต์ ระวังนะครับ หนึ่ง สอง สามฮะอ๋อยังไม่หมดเอากล้องเอาพี่เอาโทรศัพท์มาโทรศัพท์มาพี่น้องเอาโทรศัพท์มา
เราปั่นยังไงเหนือไม่ออกเลยนะ
เป็นไงพี่
ดีครับอันนี้มันเป็นเหมือง
เหมืองที่บุกเก่า
มีทองวะพี่
มีทอง แต่ว่า
มีทองเล็กเลย
มีเล็กพี่
แล้วมีเงิน
เล็กน้อง
แล้วไม่มีเลยเลยอ่ะ
เฮ้ยลอง ผมมีจักรยานนำทางแล้ว
แต่เปิดด้วย ท่องมาภูมิท่องมาภูมิ
สุดยอดครับตอนนี้เราเข้าถ้ำนะครับตอนนี้ถ้ำจุดของที่เขาเรียกว่าเทือกเขาเอเวอเรสต์ครับผมครับตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปประมาณจากปากทางประมาณ500 เมตรนะครับผมครับ
อากาศเป็นยังไงบ้างครับ
อากาศดีสบายครับ
ว้าว
น้ำใสเลย
ให้ไหวใหญ่
อุ้ยน้ำใสเลยอ่ะ ใครมีไฟสว่างไหม
เนี่ย
แร่ใช่ไหม
โอ้น้ำใสมากเลยนะครับ อ่ะน้ำโมกระโดด น้ำใสมาก มีปลาไหม เห็นปลาไหมครับ
ตอนนี้ไม่ไหวนะ
ตั้งไว้นี่ก่อน
กุ๊กไก่ทำไมพี่ไม่มีรูปตรงนี้อ่ะ กุ๊กไก่
กำลังออกไป ทำไมชอบถอดหมวกจังเลยแจน แล้ว
ระวังนะ ระวังนะ ชันหินลอยนะ เบรกหลังไว้ เลี้ยงเบรกหลังไว้
มือพี่กำมือเดียวไม่ค่อยอยู่
เบรกหลังไว้ เบรกหลังไว้ ไม่ต้องปล่อยไหล ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อย
อันนั้นไม่ได้ตั้งใจนะ อันนั้นลงจริง
ไปเลยครับดันไปเลยครับพี่
แดนอยู่ไหนพี่นิด แดนอยู่ไหนอ่ะ
ข้างโมข้างพี่เลย
ๆ เลี้ยงเบรกหลังไว้นะครับ เลี้ยงเบรกหลังไว้ เบรกหลังไว้ เบรกหลังไว้ โน้มตัวข้างหลัง
ตามลายมาขวา
เบรกหลังไว้ โน้มตัวข้างหลัง เบรกหลังไว้ ค่อยๆปล่อยอย่า กำแน่นเกิน ต้องปล่อยคลาย ปล่อยคลาย ไม่เป็นไร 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 ค่อยๆค่อยๆ
ปล่อยมาปล่อยมา
หินมันลอย หินมันลอย
บีมใจเย็นบีม มาลงก่อนมาลงก่อน
2 ปีผ่านไปเป็นไงวะ แค่นี้เหรอไม่ได้ไง เลี้ยวซ้ายของพี่ทิศนะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเบรกไว้ เลี้ยวซ้าย กำเบรกไว้หน่อยกำเบรกไว้ กำเบรกไว้ ดีดีเลี้ยวไป
โอเค
วัดเข้ามามาตรงนี้แหละ
เป็นไงวันนี้ฉีกกฎฮะเอาล้อเล็กมาลุยเป็นไงบ้างครับ
ครั้งแรกเลย
ล้อเล็กก็ลุยได้
เชิญครับเลยครับแถวหน้าได้เลยพี่
นี่นะอุโมงค์สุดท้ายยาวเท่าไหร่นะครับพี่
2 กิโล 300 เมตร
2 กิโล 300 เมตร นะฮะอุโมงค์สุดท้าย
กลัวหมอกใช่ไหม ตายละ
พี่ถ่ายหน่อยครับผม
มีแต่คนหนีป้า
พี่เชิญครับ
มองไม่เห็นคุณเอสคุณเอสอยู่ต่ำไป
เดี๋ยวผมดูกล้องก่อนนะไม่เห็นใครบ้าง
1 2 3
สวย
ไม่เห็น ไม่เห็นกุ๊กไก่
กุ๊กไก่อยู่ไหน
ไม่เห็นกุ๊กไก่หาช่องหน่อยกุ๊กไก่ไปทางนี้โอเคเห็นกุ๊กไก่แล้ว
ข้างบนเห็นไหม
เห็นครบทุกคน
เห็น
ไปพี่ชัดไปพี่ครับใส่หน่อยครับ
นอนเลย
ทิศไปพี่ทิศขอกล้องนี้กล้องหนึ่งก่อนนะ
นอนไม่ได้
1 2 3 1 2 3เฮนะ1 2 3เฮ
เอาลุยมาลุยมาไม่ลึกไม่ลึกไปได้ระวังลื่นอย่างเดียว ใช่ไหมครับ ระวังน้ำด้วยระวังลื่นด้วย ไปเลยไปได้ไม่ลึกไม่ลึกไปได้ลุยได้ลุยเลย ลุยเลยลุยน้ำไปเลย
วัดครับ เบียร์ ไม่เลอะ
อย่าบอกนะว่าในอุโมงค์ขี่มือเดียว
จิมมี่จิมมี่
มาจากอุโมงค์เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ตาม คนล่างนะฮะไป
ตรงกลางครับ
ออกมาเรียบร้อยนะครบทุกคัน
ขึ้นไปเลยลูกขึ้นไปเลย
นะฮะ นี่ก็ออกมาครบทุกคนแล้ว
ไปพร้อมขึ้นได้เลย
มาจบทริปแล้ว เนินสุดท้าย <laughs> จบทริปแล้วแถมอีกเนินหนึ่ง
คุณเคลียร์ตอนเข้าไปแล้วเหรอ
เคลียร์ตอนออกครับปากทาง
เฮ้ย ผมไม่อยู่กับบิ๋มผมไม่กลัวอยู่แล้ว บิ๋มแม่งคราวที่แล้วบิ๋มแม่งถีบ
โอ้โซ่หลุด
เห็นเลย
เข็นไปเข็นไป
พักก่อนพักก่อน
ปั่นทางป่าปั่นอะไรมันเจอคนเลย ว่าพูดนั้นมันไม่ได้ลื่น เวลา
2 3เฮนะ1 2 3 เฮ